เดี๋ยวมันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมออกไปนะครับ
ครับสวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลเราอยู่กันที่เขตพระโขนงกทมนะครับเพื่อมาสังเกตการณ์นะครับแล้วก็ชวนประชาชนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับข้อเสนอหนึ่งของพรรคก้าวไกลนั่นคือข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารนะครับอย่างที่หลายคนอาจจะทราบดีนะครับว่าวันที่ 1 เมษายนทุกปีเนี่ยก็จะเป็นวันแรกนะครับที่เยาวชนจำนวนมากนั้นเนี่ยจะต้องมาลุ้นนะครับจับใบดำใบแดงมาลุ้นว่าตัวเองนั้นจะสูญเสีย1 หรือ 2 ปีข้างหน้าไปไหมจากการถูกบังคับให้เป็นทหารทั้งที่อาจจะไม่ได้อยากเป็นนะครับทางพรรคก้าวไกลเราก็คาดหวังนะครับว่าเมษาปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายนะครับที่มีการจับใบดำใบแดงมีการบังคับเกณฑ์ทหารเพราะว่าหากก้าวไกลได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนเข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็ตั้งเป้าหมายที่จะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยภายใน1 ปีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เขตพระโขนงรอบนอกนะครับซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณที่หนึ่งในหน่วยที่มีการจับใบดำใบแดงอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ อาจจะเริ่มต้นก่อนนะครับวันนี้เรามากันหลายคนแต่ผมอยากจะเริ่มต้นโดยการอธิบายนะครับถึงข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารก่อนอย่างแรกเรื่องความเข้าใจผิดนะครับเวลาเราพูดยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยเราต้องย้ำว่ามันคนละเรื่องกับการยกเลิกกองทัพนะครับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีกองทัพเพียงแต่ว่าเราแค่บอกว่าคนที่มาเป็นทหารนั้นเนี่ยควรจะเป็นคนที่สมัครใจเข้ามาเป็นทหารไม่ได้มีการบังคับคนมาเป็นทหารนะครับอย่างที่2พอเราบอกว่าเราอยากจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารให้เป็นระบบสมัครใจเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวแต่ตอนนี้เขาก็เปิดให้สมัครอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องชี้แจงเหมือนกันนะครับว่าเวลาเราพูดคำว่าระบบสมัครใจเราหมายถึงว่าทุกๆคนที่เป็นทหารนั้นสมัครใจเข้ามาเป็นนะครับปัจจุบันแน่นอนอาจจะมีบางส่วนที่สมัครใจเข้ามาแต่ตราบใดที่ยังมีการบังคับคนบางส่วนเข้าเป็นทหารก็คือว่ายังมีระบบการบังคับเกณฑ์ทหารอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ย้ำว่าเวลาเราพูดถึงระบบสมัครใจนะครับก็เหมือนกับอาชีพทั่วไปนะครับว่าประกอบไปด้วยคนที่สมัครเข้ามาทำอาชีพนั้นเท่านั้นครับ ถ้าจะสรุปสั้นๆนะครับเราก็มองว่าปัจจุบันเนี่ยการที่มันมีระบบการเกณฑ์ทหารอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความสูญเสียใน2มิตินะครับในระดับปัจเจกบุคคลเนี่ยมันก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสูญเสียเสรีภาพไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการประกอบอาชีพทำงานในอาชีพที่เขาต้องการจะทำนะครับบางคนก็ต้องลาออกจากงานมาเพื่อมาเป็นทหาร2 ปีพอปลดไปแล้วบางครั้งงานที่เคยทำมานั้นก็มีคนอื่นมาทำแทนแล้วนะครับนอกจากนั้นก็อาจจะสูญเสียเสรีภาพในเรื่องของการเวลานะครับที่จะสามารถใช้ได้กับครอบครัวนะครับเราเห็นหลายคนที่อาจจะมีครอบครัวมีลูกเด็กเล็กนะครับก็โดนใบแดงก็ต้องถูกพรากออกมาจากเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัวเพราะฉะนั้นในมุมหนึ่งมันเป็นการสูญเสียเสรีภาพระดับปัจเจกบุคคล แต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นการสูญเสียโอกาสเรื่องของ เศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่าปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในสังคมสูงวัย สัดส่วนคนวัยทำงานเนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดึง คนในวัยทำงานนะครับออกจากระบบ ออกจากตลาดแรงงานเนี่ยเป็นหมื่นๆคนต่อปีเนี่ยก็ทำให้มันส่งผลกระทบต่อมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศ เช่นกันนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามองว่าเราเลยอยากจะยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารแล้วก็ปรับมาเป็นระบบสมัครใจทั้งหมดนะครับซึ่งเรามั่นใจนะครับว่าถึงแม้มีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารไปแล้วและใช้แค่ทหารสมัครใจเนี่ยก็จะเพียงพอต่อภารกิจในการรักษาความมั่นคง ผมสรุปสั้นๆ3เหตุผลนะครับที่ทำไมเราถึงเสนอให้มีการยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารอย่างที่1เนี่ยเราต้องย้ำว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ย หรือว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ได้จำเป็นต่อภารกิจรักษาความมั่นคงเรามั่นใจว่ายกเลิกไปแล้ว กองทัพที่ประกอบไปด้วยทหารที่สมัครใจก็มีจำนวนเพียงพอที่สามารถรักษาความมั่นคงได้ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เอาตัวเลขมากันนะครับปัจจุบันที่มันมีการเกณฑ์ทหารเนี่ยเพราะมันมีตัวเลข2ตัวที่ไม่เท่ากันตัวเลขหนึ่งคือตัวเลขจำนวนทหารต่อปีที่กองทัพนั้นขอนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆประมาณ 100,000 นะครับแต่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับกองทัพช่วงปีที่แล้วเนี่ยลดลงมาเหลือ 60,000 นะครับอันนี้คือตัวเลขที่1ตัวเลขที่2ครับคือตัวเลขคนที่สมัครใจเข้ามาเป็นทหารนะครับซึ่งแต่ละปีก็แตกต่างกันออกไปนะครับสมมุติว่ากองทัพขอ 100,000 และมีคนสมัคร 40,000 นั่นหมายความว่าส่วนต่าง 60,000 เนี่ยก็คือจำนวนคนที่ถูกบังคับให้เป็นทหารครับที่เรามั่นใจว่าถึงแม้เรายกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารไปแล้วจะมีจำนวนกำลังพลเพียงพอต่อการรักษาความมั่นคงเนี่ยเพราะว่า2เหตุผลย่อยด้วยกันเหตุผลย่อยที่1เนี่ยก็คือว่าเราคิดว่าตัวเลข 100,000 หรือแม้กระทั่ง 60,000 ที่ลดมาปีที่แล้วเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปนะครับที่กองทัพนั้นมีการขอกำลังพลเรามั่นใจว่ากองทัพสามารถรักษาภารกิจความมั่นคงได้ด้วยยอดกำลังพลที่ต่ำกว่านั้นนะครับ ถามว่าเพราะอะไรนะครับแน่นอนในมุมหนึ่งเราเปรียบเทียบสถิติ จำนวนทหารต่อประชากรกับประเทศอื่นเราเห็นว่าสามารถลดลงมาได้แต่ในอีกมุมหนึ่งเราก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยทหารหลายคนที่ถูกหรือว่าคนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารหลายคนเนี่ยก็ถูกเอาไปทำหน้าที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับบางคนอาจจะเป็นสิ่งที่มีข้อกล่าวหาเรื่องยอดผีก็คือว่ามีชื่ออยู่แต่ตัวนั้นไม่อยู่ในค่ายก็แน่นอนไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวข้องกับความมั่นคงมีเรื่องของพลทหารรับใช้ที่ก็ไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือว่าภารกิจบางอย่างเนี่ยก็อาจจะสามารถลดจำนวนคนลงได้นะครับพอความมั่นคงมันเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากลดยอดกำลังพลที่กองทัพขอแล้วเนี่ยเรามั่นใจว่าถ้าเราปรับปรุงเรื่องของรายได้สวัสดิการสวัสดิภาพของพลทหารนะครับเราจะทำให้คนเนี่ยอาจจะอยากสมัครเป็นทหารมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้รายได้นั้นสอดคล้องกับค่าครองชีพโอนตรงโอนครบไม่หักไม่ทอนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสวัสดิการนะครับอย่างเช่นสิทธิประกันสังคมเรื่องรักษาพยาบาลนะครับให้เทียบเท่ากับพนักงานราชการทั่วไปนะครับหรือว่าแม้กระทั่งการดูแลป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงในค่ายนะครับถ้าเกิดว่าคนสมัครเข้ามามั่นใจว่าไม่มีความรุนแรงในค่ายคนก็อาจจะมีความสบายใจหรือว่ามีความอยากจะสมัครเข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นเหตุผลที่1ก็คือว่าเนี่ยครับถ้าเราลดยอดกำลังพลที่กองทัพขอลงมานะครับให้มันเหมาะสมให้มันสมเหตุสมผลและเราเพิ่มเรื่องของรายได้สวัสดิการสวัสดิภาพของพลทหารให้คนมีแรงจูงใจที่จะสมัครมากขึ้นเนี่ยเรามั่นใจว่ายอดที่สมัครเข้ามาเนี่ยเพียงพอกับภารกิจรักษาความมั่นคง เหตุผลที่2ครับคือพอมีระบบการเกณฑ์ทหารอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะเปิดช่องให้มีความสุ่มเสี่ยงเรื่องการทุจริตได้นะครับถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับหลายคนก็รู้ว่า การจับได้ใบดำนะครับที่ทำให้ยกเว้นจากการเกณฑ์ทหารเนี่ยก็มีบางคนที่ไม่ได้ได้เพราะว่าโชคอย่างเดียวนะครับก็จะมีข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริตที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมถึงเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคนที่อภิปรายในสภานะครับเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างในกองทัพที่ก็อาจจะมีความไม่โปร่งใสอยู่บ้างเช่นกันนะครับส่วนเหตุผลที่3ครับเหตุผลสุดท้ายนะครับเราคิดว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยจะเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่ทำให้กองทัพเนี่ยเอาจริงเอาจังมากขึ้นกับปัญหาเรื่องความรุนแรงในค่ายผมต้องย้ำอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นทหารที่ถูกเกณฑ์เข้ามาหรือแม้กระทั่งเรายกเลิกไปแล้วและมีแค่ทหารสมัครใจเนี่ยยังไงกองทัพก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องความรุนแรงในค่ายไม่ว่าทหารคนนั้นจะสมัครใจเข้ามาหรือถูกบังคับเข้ามาแต่เราเชื่อว่าถ้ามีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยจะทำให้กองทัพเนี่ยเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับลองจินตนาการว่าถ้าเราเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเราต้องการพนักงาน10 คน นะครับแล้วเกิดสมมุติว่า เราดูแลพนักงานไม่ดีนะครับและคนสมัครไม่พอเนี่ยอันนี้เราก็มีแรงจูงใจทันทีที่ต้อง ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพนักงานนะครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดว่าบริษัทเอกชนแห่งนั้นรู้ว่าถ้าพนักงานสมัครหรือว่าคนสมัครไม่พอแล้วเนี่ยสามารถบังคับคนมาทำหน้าที่ได้ครบเนี่ยแรงจูงใจหรือว่าแรงกดดันในการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเลยมองว่าถ้าเรามีการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยก็จะทำให้กองทัพเอาจริงเอาจังกับความรุนแรงในค่ายมากขึ้นเพราะว่าพอมันมีระบบเกณฑ์ทหารอยู่เนี่ยสมมติเขาไม่เอาจริงเอาจังไม่กำจัดความรุนแรงในค่ายเนี่ยเขาก็สามารถบังคับคนมาเติมเต็มยอดที่เขาขอได้แต่ถ้าเกิดเรายกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหารและมีแต่สมัครใจเนี่ยถ้ากองทัพไม่เอาจริงเอาจังกับความรุนแรงในค่ายเนี่ยยอดสมัครก็อาจจะไม่ถึงเป้าที่เขาตั้งไว้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกลไกในเชิงของการเพิ่มแรงจูงใจและแรงกดดันให้กับกองทัพในการ เอาจริงเอาจังกับความรุนแรงในค่ายนี่ก็เป็น3เหตุผลคร่าวๆนะครับที่อยากจะแชร์ให้เห็นว่าทำไมเราถึง เสนอเรื่องของการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับแล้วก็ในฝั่งผมจะทิ้งท้ายว่าย้ำนะครับว่า วาระเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นหนึ่งในวาระการปฏิรูปกองทัพในภาพรวมพรรคก้าวไกลและเรายืนยันว่าการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย
ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องทหารกองเกิน
นะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่ไม่อยากเป็นทหารที่เขาจะได้ 2 ปีกลับคืนมาได้เสรีภาพกลับคืนมา
ของเขต กรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ
เป็นประโยชน์สำหรับประชาชนที่อยากมาเป็นทหารด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้เนี่ยครับรายได้สวัสดิการสวัสดิภาพดีขึ้นกองทัพเอาจริงกับความรุนแรงในค่ายหรือว่าเอาจริงกับการกำจัดความรุนแรงในค่ายมากขึ้น
ผม พันโทอำนาจบุญเกิดนะครับตำแหน่ง ผู้บังคับกองพันทหาร ที่ 2นะครับวันนี้
เราเชื่อว่าจะดีสำหรับประเทศนะครับเพราะเราจะมีจำนวนคนในวัยทำงานกลับคืนเข้าสู่ตลาดแรงงานนะครับแล้วก็จะดีสำหรับกองทัพด้วยนะครับเพราะทำให้กองทัพนั้นหลุดออกจากข้อครหานะครับของการเป็นสถาบันอำนาจนิยมนะครับแล้วก็เข้าสู่กองทัพยุคใหม่นะครับที่คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับอาจจะเป็นกองทัพที่
กำลังเลือก ผู้ว่าราชการจังหวัด การตรวจเลือกนะครับกองเกิน เข้ารับราชการ ต่าง
จิ๋วแต่แจ๋วครับเพื่อโดยกำลังคนที่สมัครใจเข้ามา แล้วก็พร้อมทำงานเต็มที่ให้กับกองทัพนะครับ
ซึ่งประกอบด้วย การ
ก็วันนี้นอกจาก
ที่1 ครับ
อธิบายนโยบายแล้วนะครับ ก็อยากจะชวนคุยนะครับกับ
เรือตรีธีรศักดิ์ สุชาวิไล
สมาชิก ท่านหนึ่งนะครับ เป็นอดีตสสอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอภิปราย
ประจำปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการป่าที่ 1ครับหลังจากที่
นะครับเรื่องของ ปัญหาเรื่องการเกณฑ์ทหารนะครับ แล้วก็ความไม่โปร่งใสบางอย่างด้วยเกี่ยวกับงบประมาณของ ทัพนะครับก็เลยอยากชวน
ท่านที่สองร้อยตรีประยูรเชียวบรรเจิง
พี่วิโรจน์ครับวันนี้มาเราไลฟ์กันอยู่นะครับ
ท่านก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะชวนคุยนิดนึงว่าพี่วิโรจน์มีมุมมองยังไงต่อเรื่องของการเกณฑ์ทหารแล้วก็อยากจะให้แชร์นิดนึงจากประสบการณ์ที่เคยไปตรวจสอบเรื่องงบประมาณหรือว่าความไม่โปร่งใส
กรรมการ ครับ ปฏิบัติหน้าที่ในการวัดขนาดร่างกายครับ ท่านที่สามร้อยเอกปริญญาสุภสิทธิ์
ก็อย่างนี้ฮะถ้าเราจะคุยกันแบบสนุกสนุกนะฮะก็คือว่า
ท่านก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการ
ที่เราเคยดูงบเรื่องการซื้ออาภรณ์ภัณฑ์ที่
แพทย์เวช แผน
ก็พูดกันติดปากว่าแม้แต่กางเกงในก็ยังมีคำถามจากสังคมเนาะนะครับว่า
โรคศิลปะปัจจุบันให้สาขาราชการของ ในส่วนของกรรมการแพทย์นะครับก็จะทำหน้าที่ในการตรวจร่างกาย
คุณซื้อเป็นแสนตัว แต่ราคา นะฮะ ถูกกว่าการซื้อปลีกนะแพ็ค5 ตัวนะฮะหรือ
และท่านที่สี่นะครับพันโทสมชาย
ซื้อปลีก1 ตัวเนี่ยกางเกงรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับปรากฏว่า
บุญชัยวงศ์ ท่านก็จะปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประจำจังหวัดนะครับ
แพงกว่าเกือบ มา 3เท่าอย่างเงี้ย
ที่ก็ทำหน้าที่ในการกำหนดจำนวนพวก
ปรากฏว่ามันมีเรื่องขำครับพอสักพักนึงเนี่ย เขายกเลิกการซื้อ แต่การยกเลิกการซื้อเนี่ยมันมีคำถามเยอะมากนะหนึ่งหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแต่เดิมมีงบซื้อให้กับทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์ด้วยเหรอแล้วทำไมที่ผ่านมาไปหักเงินเขาล่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอ อนุญาตอ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับที่
อ้าว แล้วตกลงมีงบประมาณแผ่นดินไปซื้อให้ทำไมมาหักเงินเขา
น้องๆทหารกองเกินได้รับทราบความห่วงใยของ
สองราคาที่มันแพงเกินจริงทั้งที่ซื้อแสนตัว
ผู้บังคับบัญชาได้เป็นอย่างดีครับ สารของ
ถูกกว่าซื้อปลีกอย่างเงี้ยไอ้แพงกว่าซื้อปลีกอย่างเงี้ย
ผู้แทนบัญชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง
ไม่มีคำตอบแต่ยกเลิกการซื้อ
ถึงทหารกองเกิน เนื่องในการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองบัญชาการในปี 2500 ทหารกองเกินที่พักทุกนายสถานการณ์ทิศทางต่อความมั่นคงของชาติในปัจจุบัน
อ้าว สุดท้ายแปลว่าปรากฏว่าคือการอภิปรายของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ ยกเลิกการซื้อนะ เราต้องการให้ เพิ่มสวัสดิภาพให้กับ ทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์ด้วยซ้ำแต่คุณต้องโปร่งใสสิทำไมราคาเป็นอย่างนั้นล่ะ
ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน อยู่ของประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ซื้ออย่างพอเหมาะพอสมสิ
กระทรวงกลาโหมจึงต้องจัดหาและเตรียมความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพของกำลังพล
แปลกไหมปรากฏยกเลิกซะอย่างนั้นจริงๆหมายความว่าอะไรฮะ บางคนก็เลยตั้งคำถามที่แรงไปกว่านั้นเลย
ที่มีความพร้อมอยู่เสมอในทุกด้าน
อ๋อ
ทหารกองเกินที่เข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ
คือพอถูกจับได้ แล้วคุณจะไม่ได้ส่วนต่างหรือไม่ได้เงินทอน
ถือว่าเป็นสำคัญในการเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล
คุณยกเลิกเลยอย่างนั้นเหรอ
ตามที่กล่าวข้างต้น
ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้คำตอบคือจริงๆแล้วกองทัพควรจะชี้แจงมากๆนะและการยกเลิกเนี่ยยิ่
การเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการนั้นทุกคนจะได้รับการดูแลเรื่องสิทธิจากทางราชการอย่างครบถ้วน
งสร้างคำถามกับสังคมและนี่แค่กางเกงในอย่างเดียวนะ
ตลอดจนได้รับการส่งเสริมให้ศึกษาเพิ่มเติม
และยังมีเรื่องของค่าประกอบเลี้ยง
เพื่อส่งเสริมให้มีความก้าวหน้าในการรับราชการทหาร
ค่าอาหารและก็งบประมาณต่างๆในการจัดซื้อจัดจ้างรวมทั้งการหลักสูตรฝึกอบรมหลักสูตรสัมมนาอะไรพวกเต็มไปหมดอะ
โดยเปิดโอกาสให้สอบเข้าเป็นนักเรียน ทหารในแต่ละเหล่าทัพและมีสิทธิพิเศษในการสอบเข้าเป็นกำลังพลประจำการ
ตกลงแล้ว รายชื่อที่มากรอกกันเนี่ย เซ็นชื่อกันเนี่ย ว่ามีการอบรมสัมมนาหรือ
นอกจากนี้จะได้รับการฝึกวิชาชีพซึ่งให้ทุกคนได้นำไปประกอบอาชีพ
เกณฑ์ไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่สามารถเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงได้เนี่ยตกลงแล้วมันมีความโปร่งใส
เมื่อจบจากกองประจำการแล้ว
หรือเปล่าก็เป็นคำถามจากสังคมซึ่ง
จึงขอเชิญชวนให้ทหารกองเกินสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
ณวันนี้ก็ไม่เคยได้รับคำตอบครับ
ในการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการครั้งนี้
ผมอยากถามพี่วิโรจน์นิดนึงว่าจากการไปดูงบประมาณ เคยมีการคำนวณไหมครับว่างบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการเกณฑ์ทหารงบประมาณรวม
ผู้เข้ารับการตรวจเลือกทุกคน จะได้รับใบรับรองผลการตรวจ
เท่าไหร่
ถ้าการเกณฑ์ทหารเท่าที่ดูนะครับก็ประมาณสัก 16,000 ล้านบาท
เลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
อันนี้คือรวมพลทหารทั้งหมด
และสรที่
ใช่
มา
นะ 16,000 ล้านบาทนะครับ
จากราคาการตรวจเลือก
แล้วที่เมื่อกี้ทางไอติมพูดไปว่าเอ๊ะ
เลือกเท่านั้น ท้ายที่สุดนี้ในนามของกระทรวงกลาโหม
ถ้าเราสามารถที่จะลดลงมาได้เนี่ยเหลือสักครึ่งหนึ่ง
ขอขอบคุณในความเสียสละของทหารกองเกินทุกนาย
แสดงว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยนะเพราะแต่เดิมเนี่ย 100,000นายต่อปีถูกไหมตอนนี้ก็สมัครใจก็ 30,000 40,000
ที่ได้เข้ามารับใช้ชาติในฐานะทหารกองประจำการ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ
แต่อย่างนี้ต้องยอมรับว่าหลังๆสมัครใจน้อยลงเพราะอะไร
ตลอดจนพระบารมีแห่ง
เพราะว่าการดูแลเรื่องสวัสดิภาพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดอภิบาลรักษาให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขสมบัติพิพัฒน์มงคล
ของ ทหารเกณฑ์หรือทหารกองประจำการเนี่ย มันถูกตั้งคำถามจากสังคมมาตลอดไง ถูกซ่อมบ้างถลอกถูกซ่อมบ้าง
แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยและอันตรายทั้งปวง
ถูกลงโทษอย่าง ไม่เป็นธรรมบ้าง
มีพลังกายพลังใจพลังสติปัญญา
หรือแม้กระทั่งว่าเวลาที่ มันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นจากการลงโทษ
มีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะเป็น
ด้วยวิธีแผลงๆแล้ว
กำลังกล้าแกร่งของผืนแผ่นดินไทยตลอดไปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ถึงแก่ชีวิตหรือว่าบาดเจ็บอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไม่มีกระบวนการใดๆที่จะให้ความเป็นธรรมถูกป่ะกับพลทหารที่ถูกกระทำซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้
ลำดับต่อไปนะครับ
มันทำให้
ผมก็จะขอ
มันลดทอนความน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้ยอดสมัครอาจจะปรับตัวลดลงมาบ้าง
ชี้แจงในเรื่องต่างๆที่สำคัญนะครับที่น้องๆทหาร
แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราเน้นการสมัครใจทั้งหมดเราเน้นในตรงนี้นะ
กองเกิน ทราบนะครับ
ทหารระดับผู้บังคับบัญชาก็ต้องดูแลสวัสดิภาพ
ตาม
ไม่ใช่ว่าทำโทษทางวินัยไม่ได้แต่การทำโทษทางวินัยมันต้องอยู่ในกรอบถูกป่ะแต่ไม่ใช่เป็นทำโทษโดยวิธีแผลงๆที่เรา
ราชบัญญัติว่าราชการทหารพุทธศักราช 2497 นะครับมาตรา 7 ได้กำหนดให้ ชายที่มีสัญชาติ
ได้ข่าวกันอยู่ถูกป่ะ
เป็นไทยตามกฎหมาย
แล้วก็จะมีความรับผิดชอบต่อสวัสดิภาพของทหารเกณฑ์มากขึ้น
มีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน
มีการดูแลเรื่องสวัสดิการมากขึ้นแล้วเราเชื่อว่าถ้าสวัสดิการและสวัสดิภาพของทหารกองบัญชาการดีขึ้นยอดสมัครก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดรายได้
ซึ่งกำลังส่วนใหญ่ทำทางประเทศชาตินะครับก็คือกำลังทหาร กองประจำการน้องทหารกองเกินทุกคนที่เสียสละที่ดีนะครับ
ถูกปรับให้ขึ้นตามไปด้วยนะ ตอนนี้
แต่เนื่องจากประเทศชาติมีความต้องการกำลังทหารแต่เพียงบางส่วน
ยอดสมัครที่เป็นประมาณสัก 40,000 จาก 100,000 ใช่ไหมถ้าเราต้องการสัก 50,000สักครึ่งหนึ่งอะนะครับอีก 10,000 เองอะ
ครับและมีความจำเป็นทางด้านงบประมาณ ทำให้ไม่สามารถให้ทุกคนเป็นทหารได้
มันทำได้และเราสามารถเอางบประมาณถ้าเกิด
จึงต้องใช้วิธีการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ
ผมเคยคิดนะว่า 16,000 ล้านต่อปีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหารครึ่งก็ได้นะ
สำหรับการตรวจเลือกในวันนี้นะครับ มีเรื่องสำคัญต่างๆที่น้องๆต้องทราบ
เช่นถ้าหารครึ่งอาจจะประหยัดไป 8,000 ล้านใช่ไหม เราคิดว่าเราอาจจะ
ดังนี้นะครับเรื่องที่ 1 การตรวจเลือกวันนี้นะครับคณะกรรมการตรวจเลือกจะกระทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใส
ประหยัดงบประมาณสัก 6,000 ล้านหรือ 7,000 ล้านก็ได้อีก 1,000 ล้านเอาไปปรับเพิ่มสวัสดิการหรือไปปรับเพิ่มเบี้ยเลี้ยงหรือว่าเงินเดือนต่างๆให้กับ
โดยจะคัดผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับมีขนาดร่างกายตามที่ทางราชการกำหนด
ทหารที่เขาสมัครใจมาเป็นทหารอาชีพจริงๆก็ได้ คราวนี้ ครอบครัวก็สบายใจเพราะสวัสดิภาพได้รับการดูแลเงินเดือนดีขึ้นการหักนั่นหักนี่ก็โปร่งใสมากขึ้น
ไม่มีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารเข้ารับราชการทหารนะครับ การปฏิบัติของคณะกรรมการตรวจเลือกในขั้นตอนต่างๆนั้นเพื่อสิทธิ์
ผมว่า เป็นเรื่องที่
ของตนเองและเพื่อความโปร่งใส
ปกติที่คนก็ ต้องยอมรับว่าคนที่เขาอยากเป็นทหารก็มีแล้วไม่น้อยนะเขาก็สบายใจที่จะสมัคร
หากทหารกองเกินผู้ใดเห็นว่าคณะกรรมการตรวจเลือกท่านใด ปฏิบัติไม่ถูกต้อง
พี่วิโรจน์คิดว่าที่ผ่านมานะครับสงครามกองบัญชาการ
นะครับในการตรวจร่างกายหรือวัดขนาด
อะไรเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่สุดที่ทำให้
ก็ให้โต้แย้งได้ทันทีในขณะนั้นนะครับเพื่อให้คณะกรรมการตรวจเลือกพิจารณาตรวจสอบให้ใหม่
บางฝ่ายจะยกเลิกการยกเลิก คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ที่มันเชื่อมโยง
ครับ หากไม่มีก็จะถือว่ายอมรับความ
กับงบประมาณ
ไม่หรอก
เห็นของคณะกรรมการตรวจเลือกและหากโต้แย้งภายหลังเสร็จสิ้นการตรวจเลือกไปแล้วนะครับคณะกรรมการตรวจเลือก
เกรงใจ แล้วก็ ต้องยอมรับว่า ทหารไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐ ทุกครั้งลองคุณลองดูสิ
ชุดนี้ก็จะไม่สามารถพิจารณาให้ได้ครับ
การทำรัฐประหารเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมาจากการ
ข้อที่2นะครับน้องๆทหารกองเกินผู้ใดที่มีความประสงค์จะร้องขอ
จะไปทำอะไรที่ทหารหรือ คือจริงๆเนี่ย ทหารระดับบังคับบัญชาระดับสูงแล้วกัน
หรือสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการนะครับก็ให้
นะไม่สบายใจเช่นจะไปตัดงบเขามาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ย
แจ้งความประสงค์ต่อคณะกรรมการตรวจเลือกได้ในทุกขั้นตอนนะครับ
เขาก็ เป็นเหตุ หนึ่งแล้วกันในการทำรัฐประหาร
แต่ต้องก่อนที่จะเริ่มทำการจับสลาก
มันก็มีความเกรงใจแล้วก็ที่บอกไงแค่ยกเลิกการเกณฑ์ทหารมันไม่พอไง
ครับ ข้อที่ 3น้องๆทหารกองเกินผู้ใดเห็นว่ากรรมการตรวจเลือกในหน้าที่ใดมีการกระทำที่ไม่เป็นธรรม
มันต้องปฏิรูปกองทัพมันต้องทำให้ กองทัพเป็นรัฐบาลภายใต้รัฐบาลพลเรือนไง ณวันนี้รัฐบาลยังแต่งตั้งนายพลไม่ได้เลยอ่ะ
ครับหรือมีการทุจริตเกิดขึ้นในระหว่างทำการตรวจเลือก
ถูกป่ะจะแก้ไขพรบกลาโหมเนี่ยต้อง
ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดนะครับก็ให้แจ้งต่อผม
ขอสภากลาโหมซึ่งคุณจะได้รับการอนุมัติได้ยังไงเพราะสภากลาโหมมีปัญหาเต็มไปหมดถูกป่ะ
ซึ่งเป็นประธานกรรมการตรวจเลือกได้ทันทีนะครับ
แล้วอย่างนี้
ข้อที่ 4 น้องๆทหารกองเกินผู้ใด
สภาพบ้านเมืองที่เป็นรัฐซ้อนรัฐ ที่ กองทัพ
ถูกกำหนดให้เข้ากองประจำการและเห็นว่าคณะกรรมการตรวจเลือก
คุณลองคิดดูดิผบ. ทบ. ประเทศประชาธิปไตยอย่างอยู่อังกฤษ คุณคิดว่าผบ.
ตัดสินไม่ถูกต้องหรือไม่ยุติธรรมนะครับก็ให้ร้องขอ
ทบ. เขาต้องมานั่งตอบคำถามข่าวว่าจะปฏิวัติไหมจะรัฐประหารไหม ผมว่ามันเป็นคำถามที่ไร้สาระมากๆแล้วผมว่านักข่าวคนนั้นอาจจะต้องถูก
ความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการชั้นสูงประจำจังหวัดได้ที่สำนักงานสันทนีจังหวัดภายใน
ตำหนิจาก ที่จะไปตัดงบประมาณกองทัพหรืออะไรก็ต้องไป
หรือ มาแต่ไม่เข้ารับการตรวจเลือก
ปฏิวัติการรัฐประหาร
หรือไม่อยู่จนกว่าการตรวจเลือกแล้วเสร็จ
แสดงว่าอะไรมันมีอำนาจรัฐซ้อนรัฐอยู่แล้วตรงนี้มันเลยเป็นความเกรงใจที่เราต้องปรนเปรองบประมาณที่
หรือว่าหลีกเลี่ยงขัดขืนการตรวจเลือกนะครับก็จะมีความผิดตามกฎหมาย
ไม่โปร่งใสหรือกองทัพตอบคำถามไม่ได้โดยที่เรา
และก็จะถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดครับข้อนี้ก็ขอเน้นย้ำนะครับ
ไม่กล้าที่จะเข้าไปตรวจสอบ
ประเด็นหนึ่งที่พี่วิโรจน์พูดน่าสนใจนะครับวันนี้ผมเพิ่งไปทำ
ข้อที่ 6 นะครับผู้ที่เข้ารับการตรวจเลือกจนเสร็จสิ้นทุกคน
focus group หรือว่าสอบถามความเห็น กับหลายๆคนใน
นะครับน้องๆจะได้รับใบรับรองผลการตรวจเลือก
ที่จัด เรื่อง ก็มีอดีตทหารหลายคนอดีตทหารหลายคนที่เห็นด้วยกับข้อเสนอเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่ว่า
จากประธานกรรมการตรวจเลือกในวันนี้เท่านั้นก็คือรับจากมือ
ก็มีคนในกองทัพที่สนับสนุนตรงนี้แล้วก็มองว่าเป็นประโยชน์กับกองทัพด้วย
ผมคนเดียวนะครับก็คือประธาน ครับ
คือที่เมื่อกี้เราพูดถึงการปฏิรูปกองทัพเนี่ยมันไม่ใช่แค่การยกเลิกการเกณฑ์ทหารแต่
ซึ่งจะเป็นหลักฐานแสดงว่าท่านได้ผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการตามกฎหมายอย่างถูกต้องแล้วนะครับ
ทหารระดับปฏิบัติการ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากเรียกว่าทหารชั้นผู้น้อย
และขอให้ตรวจสอบความถูกต้อง
คือทหารระดับปฏิบัติการก็ต้องได้รับการดูแลสวัสดิภาพ
และเก็บรักษาใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสน
แล้วก็สวัสดิการให้ดีขึ้นกว่านี้มีความโปร่งใส
43 ไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสมัครเข้าทำงานนะครับทั้งหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจและเอกชน
ไม่ต้องไปเซ็นชื่อไม่ต้องไปส่งเสียให้งานถูกป่ะ ไม่ต้องถูกรีดไถไม่ต้องถูกกดขี่ถูกป่ะ
ตลอดจนเป็นหลักฐานในการขอหนังสือเดินทางไปต่างประเทศต่อไปในอนาคต
คือ จะได้ไม่ต้องมีเหตุกราดยิงโคราชเกิดขึ้นอีก
ครับ หากใบรับรองผลการตรวจเลือก
ซึ่งณวันนี้ ต้นตอของกราดยิงโคราชกองทัพ
ของน้องชำรุดหรือสูญหายนะครับก็ให้ติดต่อขอใบแทนได้ที่หน่วย
เงินกู้สวัสดิการของกองทัพเนี่ยของกองทัพบก ก็ยังไม่ได้มีการ
สัตหีเขตหรืออำเภอตามภูมิลำเนาทหารของน้องๆนะครับ
สะสาง ให้มันชัดเจนนะถูกไหมแล้วคุณปล่อยให้เป็นแดนสนธยาอย่างนี้คุณปล่อยให้ทหารระดับปฏิบัติการ
เรื่องสุดท้ายนะครับ หากน้องๆทหารกองเกินท่านใดที่กรรมการแพทย์พิจารณาแล้ว
ถูกกดขี่รังแกแบบนี้ได้ยังไง ลองคิดดูสิ แม้แต่ในห้องน้ำก็คุณก็เคยอยู่ในค่ายทหาร
เห็นว่าอาจมีโรคหรือสภาพร่างกายที่ขัดต่อการรับราชการทหารแต่ไม่มีหลักฐานใบรับรองแพทย์มาประกอบการพิจารณานะครับจึงจำเป็นต้องให้น้องๆมาเข้ารับการตรวจเลือกใหม่ในปีถัดไป
ห้องน้ำยังแยกระหว่างสัญญาบัตรกับประทวนเลย ถูกป่ะ แล้วการคือ เมื่อไหร่ก็ตามนะโรงเรียนกับค่ายทหารมันมีลักษณะเหมือนกันความรุนแรงมันเหมือนกัน
จึงขอให้น้องๆไปทำการตรวจโรคก่อนจะทำการตรวจเลือกนะครับตามห่วงระยะเวลาที่ทางราชการกำหนดเสียก่อน
เมื่อไหร่ที่คุณมีการบูลลี่คุณมีการ กดขี่ มันจะเกิดพฤติกรรมโดมิโนที่กดขี่ต่อไปเรื่อยๆถูกป่ะ
เพื่อจะได้นำหลักฐานใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อคณะกรรมการตรวจเลือกต่อไปนะครับ
ใช่ป่ะโรงเรียนก็เหมือนกันค่ายทหารก็เหมือนกันถ้าเกิดเรา รักษาสวัสดิภาพดูแลสวัสดิการทหารระดับปฏิบัติการได้เนี่ยผมว่า
สำหรับ
มันจะเกิดความ
น้องๆที่
สบายใจกันทั้งหมดแล้วก็
ต้องการร้องขอเข้าราชการนะครับที่
การปฏิบัติหน้าที่ของกองทัพก็จะดีขึ้นด้วย
มีรอยสักตามร่างกายตามใบหน้านะครับ
คำถามสุดท้ายแล้วพี่วิโรจน์เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจกันเนาะ
เจาะหูหรือว่าระเบิดหูนะครับ
ครับ
เรามักจะได้ยินคำพูดหนึ่งก็คือว่าเนี่ยต้องมา
น้องๆมีร่างกายสมบูรณ์ดีสามารถที่จะร้องขอเข้ารับราชการได้นะครับ
เป็นทหารมารับใช้ชาติพี่วิโรจน์คิดยังไงกับเรื่องแบบนี้ครับมีบ้าง
น้องๆที่มีรอยสักหรือว่าระเบิดหูนะครับ
คือการรับใช้ชาติเนี่ย คือทุกอาชีพรับใช้ชาติหมด
ก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆทหารกองเกินที่มีความประสงค์จะร้องขอเข้ารับราชการนะครับ
เป็นครูรับใช้ชาติ มีความสำคัญมีเป็นหมอ เป็นพนักงานบริษัท
น้องๆก็จะรับสิทธิตามที่ประธานได้
ก็เสียภาษีให้กับรัฐ ทุกครั้งที่พวกเราบริโภคก็เสียภาษีให้กับรัฐ
ชี้แจงนะครับจะมี
มีรายได้ถึงแล้วก็จ่ายภาษีให้กับรัฐ
เงินเดือนนะครับการศึกษากศนนะครับระหว่างการเกณฑ์ทหาร
แล้วงานอาสาสมัครต่างๆก็
การฝึกวิชาชีพก่อนที่จะปลดการ
ช่วยชาติช่วยสังคมได้ทั้งนั้นแหละ
ฝึกวิชาชีพก่อนที่จะปลดประจำการนะครับแล้วมีสิทธิ์
ดังนั้นตั้งคำถามเดียวว่า รับใช้ชาติเนี่ยรับใช้ชาติ
ในการสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับซึ่งปัจจุบันเรารับจาก
จริงหรือเปล่า ถูกไหมทุกคนรับใช้ชาติหมดถ้าเกิดรับใช้ชาติจริงผมถามคำถามครับเลี้ยงเป็ดใช้กับรัฐปะ
น้องๆที่เป็นทหารกองประจำการ 80% นะครับก็ถือว่าเป็นยอดที่
รับใช้ชาติ
จำนวนมากนะครับก็ขอเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจนะครับ
ไปเป็นคนรับใช้ ในบ้านในพลรับใช้ชาติหรือว่ารับใช้ใครกันแน่
ลำดับต่อไปนะครับก็จะขอให้กรรมการสัตหีจังหวัดได้ชี้แจงรายละเอียดและก็ขั้นตอนในการปฏิบัติในการตรวจเลือก
ผมนึกออกอะที่นี้คุณพูดว่าทางไอติมพูดว่า กำลังพลที่ประมาณสักแสนกว่าคนทหารประจำการที่มันแสนกว่าคนในวันนี้
และก็ชี้แจงเกี่ยวกับสิทธิที่ทุกคนควรทราบนะครับต่อจากนั้นก็จะเริ่มดำเนินการตเลือกตามขั้นตอนต่อไปครับ
จริงๆเนี่ยถ้าตัด คนที่ไปทำงานตามปั๊มน้ำมัน คนที่ไปรับจ้าง รับเหมาก่อสร้าง
ขอบคุณมากครับ
รับเหมาทาสีที่นายพลบางคนผมไม่เหมารวมกันไปทำธุรกิจแล้วก็เอาทหารเกณฑ์ไปใช้แรงงานฟรี ด้วยนะเผลอๆต้องเซ็นเงินเดือนให้นายคนนั้นด้วยนะ คำถามคือแบบเนี้ยมันไม่แฟร์ไงถือว่า
ด้านหลังได้ยินไหมครับ
อย่างนี้รับใช้ชาติหรือรับใช้ใคร
น้องๆมาด้านหลังได้ยินไหมครับ
อย่างนั้นเราตัดพวกนี้ออกทหารที่รับใช้ชาติ
ถ้าได้ยินแล้วยกมือครับ
ก็อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมดูแลสวัสดิการให้ดี
โอเคขอบคุณมากครับ
อาชีพอื่นเขาก็รับใช้ชาติรับใช้สังคมเหมือนกันดังนั้นอย่าผลิตวาทกรรมว่า
ผม ก็ขอสวัสดีนะครับน้องๆใหม่คลองเตยของ
เราเท่านั้น ที่รับใช้ชาติตกลงแล้วข่าวที่มันลงมา
เขต
ก็ไม่รู้ว่ารับใช้ใคร
พระโขนงกรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่ใช่แค่นายพลนะนายพลเกษียณก็ต้องไปรับใช้
ผมพันโทสมชายอินทวงศ์ครับ
หนักข้อเข้า วันนี้ไม่ใช่แค่เมียนายพลนะ
เป็นกรรมการคดีเกี่ยวกับการ
ไม่ใช่แค่เมียน้อยนายพลแล้วนะ จากข่าวล่าสุดใช่ไหมที่เกี่ยวพันกับสวใช่ไหม
เข้ารับราชการรองกรรมการ
ถึงขั้นรับใช้เมียน้อย
ประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครคณะที่ 1
นายพลด้วย ซึ่งมันแย่มากๆ
ก่อนที่จะเริ่มทำการตรวจเลือกผมขอให้น้องๆอ่าน
โอเคเดี๋ยว อยากจะ
ทุกๆคนที่มา
ไปเดินสำรวจกันนะครับก็เดี๋ยว
เข้าแถวณที่นี้
เชิญเลยครับ วันนี้เราอยู่กับคุณโตโต้ปิยรัตน์นะครับก็เป็นผู้สมัครในพื้นที่นี้นะครับเขตเป็นบางนาพระโขนงเนาะ
ต้อง เตรียมตัว และเตรียมหลักฐาน มีอะไรบ้างนะครับ
บางนาพระโขนงกทม 23ครับ
อย่างแรกคือ
ครับเป็นเขต 23นะครับ
บัตรประจำตัวประชาชน
ปิยรัตน์จงเทพนะครับ
บัตรประจำตัวประชาชนมีใครลืมไหมครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวเข้าใจว่าเดี๋ยวคุณโตโต้จะพาเราไปลองเดินสำรวจ
ทุกคนมีไหมถ้ามีแล้ว
ครับผมเดี๋ยว
ที่รอบนอกเดี๋ยวเรา
ยกมือ
เราอยู่บริเวณนอกๆ
เดินไปด้วยกัน
มีไหมครับอันนี้คือสำคัญ
ใช่ครับเดี๋ยวเราเดินไป ครับได้ครับ
นะครับสำคัญยิ่งด้วยขอบคุณครับ ต่อไปก็ใบสำคัญตรวจสภาพมีมาไหม
ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในหน่วย มีการจับใบดำใบแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับในเขตพระโขนง
ใครไม่มีมายกมือครับไม่ต้องอาย
เชิญทางนี้ดีกว่า
ได้ครับ
ถ้าไม่มีเราก็ไปติดต่อกับทีเขต หรือมาทีเขตดำเนินการนะครับ อีกอันหนึ่งครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบนะ
สามก็หมายเรียกเข้ารับราชการทหารคือแบบสน35ใครไม่มีมั้งครับ ไม่ต้องอายครับยกมือใครไม่มี
จริง
ทุกคนไหนใครมีแล้วยกมือ
ๆครับจริงๆวันนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่า
ขอบคุณครับต่อไป ชี้แจงต่อไปนะครับ
เมื่อสักครู่ได้มีการเดินไปคุยเขาก็บอกว่าจริงๆพิธีการพวกนี้จะต้องเปิด
วันนี้น้องที่มีวุฒิการ ครับ
ให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ตรวจสอบได้เพราะว่า
ผู้ที่จบตั้งแต่มัธยมศึกษา มาปลายขึ้นไปหรือวุฒิม .6 นะครับในกรณีถ้ามีการสมัครร้องขอนี่
ป้องกันการ ตั้งข้อสงสัย ต่อกองทัพว่ามีการจับใบดำใบแดงมีการหัวมีการอะไรกันหรือเปล่าใช้เส้นใช้สายกันอย่างที่กล่าวหาหรือเปล่า
ก็ ดำเนินการ ยื่นวุฒิขอสิทธิ์ทบทวนราชการได้
เขาก็เลย
เขาก็เลยยินดีให้มาตรวจสอบอ๋อดี
ยินดีให้เข้ามา
ส่วนผู้ที่มีใบรับรองแพทย์นะครับหรือประวัติการรักษา
ถ่ายมาตรวจสอบได้นะครับแล้วพื้นที่ตรงนี้เขาก็
จากสถานพยาบาลด้านเอกชนและ
กทมเขตพระโขนงก็จัดรถห้องน้ำอะไรมาบริการประชาชนนะครับ
ของรัฐนะครับให้เอาไปต่อคณะกรรมการพิจารณาดู
ที่เราก็เริ่มเห็นสัญญาณเลยสัญญาณที่มัน
ครับ
ที่ดีขึ้นที่ดีขึ้นที่
มีความก้าวหน้าขึ้น
ครับ
ดีขึ้น
อย่างเรื่องยอดกำลังพลที่ลดลงมาใช่ไหมครับ
ผู้ที่มี วุฒิ
เหลือจากเหลือ 60,000เนี่ย
ราชการยกเว้นศึกษา
แต่ว่าไอ้เรื่องที่
นะครับ
นี้โตโต้พูดว่า
ก็ให้แสดง
ถ้าไม่อยากเป็นทหารก็ต้องมีการจ่ายเงินติดโอนแล้วจ่ายได้ของ
ครับ ครับ ครับ
ก็ถูกพูด
ท่านจะต้องเข้าไปผ่านโต๊ะชื่อ
มาโดยตลอดแล้วถ้าเกิดมันจริงใช่ไหม
ครับ
ต้องผ่านโต๊ะ
ใช่
ชื่อ โต๊ะเรียกชื่อครับ
แต่เราอย่าเหมารวมว่า
บรรยากาศ ครับ
คนรับแต่ เราก็ต้องตั้งข้อสังเกตว่ามันมีการปฏิบัติ
ส่วนผู้ที่ประสงค์ที่จะขอร้องขอ
ครับ
จริงหรือเปล่าเพราะมันถูกพูดมาหนาวมาก
อิสระนะครับก็ ขอให้แจ้
ใช่ครับก็เป็นวัฒนธรรมไปแล้วหรือว่าเป็นการปฏิบัติจนเป็นเรื่องปกติไปแล้วบางทีนะครับ
งทุกขั้นตอน ที่ทำการตรวจเลือกตั้งแต่โต๊ะที่ 1 ต้นไปนะครับโต๊ะที่1 โต๊ะที่ 2 กรรมการหัวโต๊ะที่3วัด
เป็นทหารได้อะไรมาก
ด้านในก็จะมีการทำโพลสอบถามความคิดเห็นประชาชนโดย
ขนาดนะครับ ในการตรวจเลือกวันนี้นะครับคณะกรรมการจะมีการ
ทีมงานก้าวไกลของเราก็จะมีการให้ประชาชนได้มีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊ก
คัดคนพิจารณา คัดคนเป็นจำพวกนะครับเป็นจำพวก
แล้วก็มี สอบถามความเห็นประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องประชาชน
สี่จำพวกจำพวกที่ 1 คือเป็นคนที่มีร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีอวัยวะพิการหรือผิดส่วนแต่อย่างใดนะครับ
เยี่ยมชมแล้วก็มาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ตรงฝั่งทางนู้นที่เราอยู่ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นการเข้าแถว
คนจำพวกที่สองคือคนที่มีร่างกายที่เห็นได้ชัดว่าไม่สมบูรณ์ดีเหมือนคนจำพวกที่หนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะรอ จำแนกออกมาว่าเป็น
คนจำพวกสาม
สัดส่วนพื้นที่เขตยังไงครับ
ที่ มีร่างกายไม่แข็งแรงพอที่จะรับราชการทหารได้เหมือน
จริงๆภาพที่เราอยากเห็นนะ ภาพแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
เขาป่วยที่จะ
ครับ
ภาพที่เราอยากเห็นคือเราก็อยากเห็นโต๊ะแบบนี้แหละแต่
ลำบากต้องหายไป
ครับ
เป็นโต๊ะที่รับสมัครโดยสมัครใจ
ไม่ได้
ใช่
ถูกไหม
คนจำพวกที่สี่ก็เป็นคนที่พิการทุพพลภาพ
ใช่ป่ะเราไม่ได้ว่า เราเอาถ้ามองจริงๆก้าวไกลพูดว่า
นะครับหรือมีโรคที่ไม่สามารถที่จะ
คือไอ้ล้วงจับไม่มีแล้ว
รับราชการทหารได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เห็นโต๊ะเนี่ยมารายงานแล้วก็อะไรล่ะก็มาลงชื่อสมัครใจกัน
โต๊ะที่สาม
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มีเหมือนกับระบบ HR ทั่วไปอ่ะที่บอกว่าอ๋อคุณจะได้รายได้เท่านี้มีเบี้ยเลี้ยงเท่านั้นได้ไม่มีการดูแลสวัสดิภาพอย่างนี้แล้วเราพบกันวันที่1 พฤษภานะครับ
ฮัลโหล ครับโต๊ะที่สามคือโต๊ะวัด ขนาดนะครับ ก็จะทำการวัดขนาดเป็นขนาดส่วนสูงขนาดหน้าอกนะครับ
ผลัด1 ผลัด 2สมัครใจผลัด2ก็
สำหรับผู้ที่ เข้ารับราชการทหารได้ในวันนี้
วันนี้เรามานะครับ
คือคนที่มีร่างกายส่วนสูงนะครับ
ผมว่ามัน คุณได้คนที่เขาอยากเป็นทหารนะ
ตั้งแต่1 เมตร
ใช่ไหมมันดีกว่าเยอะ
46
คือพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหายไปนะแต่มันจะเหลือแต่พฤติกรรมที่แบบ
1 เมตร 46 เซนติเมตรขึ้นไป นะครับและขนาดหน้าอกขนาดตั้งแต่
สมัครใจเนี่ยมาสมัครกัน
ถามคุณโตโต้นิดนึงว่า
76เซนติเมตรขึ้น หายใจออก
กำลังไลฟ์อยู่นิดนึงครับ
เมื่อน้องๆทหารเขาเดินตรวจ
ได้
เดี๋ยว
เลือกครบทุกโต๊ะแล้วทุกขั้นตอนแล้วหากเป็นคนจำพวกที่หนึ่งนะครับ
แป๊บเดียวครับ โตโต้ เคยคุยกับคนในพื้นที่ไหมเขามีความคิดเห็นไงกับเรื่อง
ที่มีร่างกายสมบูรณ์ดี และได้ขนาด
ส่วนใหญ่นโยบายการเกณฑ์ทหารเนี่ยเวลาเราเข้าไปพื้นที่ที่มีเยาวชนหรือว่า
เข้ารับการจับสลากในขั้นตอนต่อไป
มีวัยรุ่นหนุ่มสาวเยอะๆเนี่ยเราก็จะถามความเห็นเขาเลยว่าตรงๆว่า
นะครับ ลำดับต่อไป ท้ายนี้นะครับน้องๆที่มา
ชอบนโยบายพรรคไหนเราเขาก็จะสอบถามว่าคุณมีนโยบายอะไรบ้างผมก็จะตอบเลยว่ามีนโยบายที่เกี่ยวกับคนโดยตรง
เข้าแถว
นโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร
ในวันที่ 1 เมษายน
เขาก็จะเห็นด้วยว่าจริงๆอ่ะ
ประจำปีพุทธศักราช 2566นี้ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องนะครับ
นโยบายนี้เขาไม่ปฏิเสธนะว่ามันสำคัญกับความมั่นคงของชาติหลายคนเขาใช้คำนั้นเลยว่ามันจำเป็นแต่สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันกระทบต่อเขาคือเขาไม่มีโอกาสเลือกว่าเขาจะเป็น
ที่เราเห็นธงชาติเนี่ยสะบัด บางคนก็ยัง ไม่ตื่นบางคนก็ตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวมาก็ในนามของคณะกรรมการที่ท่านประธานได้
ด้วยความสมัครใจ หรือเขา ต้องไปด้วยความบังคับเขาเลือกไม่ได้จะได้ว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากให้มีการยกเลิก
กล่าวมาว่าขอขอบคุณ
นะครับส่วนใหญ่สนับสนุนครับ
นะครับที่น้อง
คุณเชื่อไหมคุณโตโต้เชื่อไหมว่า
เสียสละวันนี้มาทำหน้าที่
ตอนนี้เรื่องของพลทหาร
ของ
ครับ
ถูกค่ายผมก็ตั้งคำถามเรื่องสวัสดิภาพ
น้อง ก็ขอให้น้องๆทุกท่าน
จากข่าวที่
โชคดีด้วยกันทุกคนลำดับต่อไปก็
คนโดนซ้อมแล้วคุณก็รู้อยู่ใช่ไหมว่ากระบวนการยุติธรรมของศาลพลเรือนมันไม่สามารถปกป้องประชาชนที่อยู่ในค่ายทหารได้
เรียกชื่อนะครับน้องๆก็จะผ่านโต๊ะที่หนึ่งโต๊ะที่
ถูกต้องครับครับครับ
เลยถูกไหม ถูกป่ะคราวนี้แต่เราลองจินตนาการถ้าเรายกเลิกการเกณฑ์ทหารนะแล้วเป็นระบบสมัคร
น้องๆก็จะผ่านโต๊ะที่ 1 โต๊ะที่2 โต๊ะที่
สวัสดิภาพก็ต้องถูกดูแลให้ดีเพราะถ้าเกิดสวัสดิภาพไม่ดีมีข่าวออกมาไม่เว้นแต่ละเดือนแต่ละเดือนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ปีหน้าเนี่ย
น้องๆก็จะผ่านโต๊ะที่ 1 โต๊ะที่2โต๊ะที่ 3 นะครับ
ยอดสมัครใจ จะไม่มีเลยถูกป่ะ
ครับ
ก็เหมือนกับตอนเนี้ยที่
ลำดับต่อไปผมจะให้กรรมการนายทหารสตรี
มีคนรายงานว่า อัตราการสอบเข้านักเรียนเกณฑ์ทหารก็ลดลงถูกป่ะ
กรรมการนายทหารสัญญาบัตรคนที่ 1 ดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
แต่ถ้าเกิดเรามีการดูแลสวัสดิภาพหรือกองทัพนะดูแลสวัสดิภาพดีแล้วก็การฝึกต่างๆเนี่ยมีประโยชน์นะแล้วก็มีการดูแลที่ดีแหละถูกไหมแล้วก็มีความโปร่งใส
และขอให้น้องๆโชค
แล้วก็มีการปรับเบี้ยเลี้ยงปรับเงินเดือนให้เหมาะสม
น้องหนึ่งดำเนินการ
ถ้าเกิดมันจะถูกมันเป็นกลไกแบบโดยสมัครที่ทำให้การดูแลพลทหารเนี่ยมันดีขึ้นโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปเอากฎหมายมาบังคับ
ขออนุญาตน้องนิดนึง เดี๋ยว ในส่วนขั้นตอน
งั้นกองทัพกับประชาชนก็จะมี
ต่อไป
ความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเชื่อมกันมากขึ้นในท้ายที่สุดนะถูกป่ะเพราะถ้าเกิดคุณดูแลดีเผลอๆอาจจะคนสมัครอาจจะต้องคัดออกด้วยซ้ำไปนะเหมือนถ้าเกิดรับ 50,000 แต่มาสมัคร 60,000 อย่างเงี้ยแต่ต้องคัดออกหมื่นหนึ่ง
ครับ แต่นี่เป็นการเกณฑ์เป็นการคัดเลือกด้วยซ้ำ
เลือกด้วยซ้ำไปใช่ไหม
อยากจะปิดท้ายไลฟ์วันนี้เนาะโดยการให้คุณโตโต้ถ้าพอเป็นไปได้ชวนไปดูนิดนึงว่าเราถามคำถามอะไรครับ
ครับ ครับผมได้ ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คือเราให้ประชาชนก็สามารถแสดงความเห็นได้โดยนะครับก็คือ นะครับให้พี่น้องประชาชนมาเขียน แล้วก็แปะโพสต์อิทนะครับสำหรับวันนี้ก็มี จุด2จุดนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ย
ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นจะเป็น
อ๋อฝั่งโน้นใช่ไหม
ให้ประชาชนแปะ
ด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกใช่ไหมก็แสดงว่าเสียงแตกเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ได้ครับ ครับผม
มันตกไป
ครับผมตอนนี้
คำถามกำกวมครับ
คำถามกำกวมอ๋อ
อ๋อเหรอครับ
คำถามกำกวมไป
ควรจะเขียน กำกวมยังไงเอ่ยนะครับ
น้องที่เพิ่งมาถึงนะครับเชิญเข้ามาข้างในเลยนะครับ
คือจริงๆควรเขียนไว้ว่า เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการ
น้องที่เพิ่งมาถึงนะครับเชิญเข้ามา
เกณฑ์ทหาร
อ่
อยู่
แต่
า
ข้างในนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำงาน
อันเนี้ยคำถามมันกำกวมเกินไป
เห็นด้วยกับการ
เห็นด้วยหรือไม่กับการเกณฑ์ทหาร
อ๋อโอเค เข้าใจแล้วเห็นด้วยกับการยกเลิกหรือเปล่าโอเค
เออ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอให้พิธีการเสร็จน้องๆก็น่าจะมีโอกาสได้มาแสดงความคิดเห็นเพราะตอนนี้กำลังอยู่ในพิธีการ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยอธิบาย โอเคได้ครับได้ครับ
ครับผม
นะครับก็วันนี้น่าจะ ประมาณเท่านี้ในส่วนของการไลฟ์นะครับก็ใครที่มีความเห็นเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับข้อเสนอการยกเลิกการเกณฑ์ทหารของก้าวไกลนะครับเห็นด้วยเพราะอะไรนะครับไม่เห็นด้วยเพราะอะไรหรือใครที่เคยมีประสบการณ์ตรงนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้ใน Facebook Live ของเรา
โอเคครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกัน
ขออนุญาตนะครับต่อไปขอเชิญ ตัวแทนแต่ละ